โอเคครับมาคลิปส่งท้ายคลิปส่งท้าย ส่งท้ายอะไรวะ อ่า คลิปปิด คลิปปิดคลิปเออนี่นี่นี่ หลังจากอ่าของที่แล้วบอกว่าผักเยอะผักเยอะนี่ครับก็เลยผักอะไรอย่างวะเนี่ย แซ่บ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 เราปรุงเรียบร้อย ครับ โอ้ย สุดจัดประหลัดบอกโอ้ยก็มาติล่ะอืม อืม อืม โอ้ย รับรองว่าโอ้ยถ้าไม่อร่อยนี่ต้อง <coughs> ถ้าบ่แซ่บนี่ต้องไปหาหมอโอเค โอ้ย วันนี้โอ้ยขออนุญาตเพราะว่า นอนนั่นหน่อยเพราะว่า คืนนี้ไม่ได้ไปทำงานเป็นวันหยุดของสำราญโอเค โอ้ย โอ้ย